จังเพื่อมีคนอยากได้ตัวยังไงสิคุณน้อง
ค่ะ
หลายปานใด
เดี๋ยวนี้คันเป็นพ่อแม่หนูก็สิเปิดราคาไว้อยู่120,000ฮอด150,000ขนาดก็อยู่ที่ body มัน
ตัวละหรือคู่
คู่ละ
คู่ละ
แม่นค่ะ
คู่ละ150,000
แม่นค่ะ
โอ้เคยมีคนซื้อไปว่าเป็นครูสิ
มีค่ะ มีหลายอยู่คือกัน อันนี้เป็นนกกระจอกเทศ อันนี้พ่อพันธุ์อันอารมณ์จั่งซี้ก็คือบ่อยากให้เขาใกล้
จังเสีย
นี่เขาสิตีปีก
เอาแล้ว
เตรียมตัวสิอ้าปากใส่เฮานี่ก็บ่อยากให้เขาใกล้ปานใด
จำสิโจกอะไรดิ
แม่นจ้องแต่สิจกคันเล่นปีกจั่งซี้อย่าไปใกล้
จะเรียนปีกันเสีย
แม่นค่ะคันเล่นปีกเล่นหางนี่อย่าไปใกล้คืออาการหวงตัวแม่ชัดเจนแหละ
อารมณ์บดี ถอยแม่นถอย หวงตัวแม่
แม่นค่ะ
ที่หนูบอกเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะพ่อก็บ่หยังหลายดอกส่ำนี้ก็อยู่บ่ได้อิหยังหลาย
อยู่แถตัว
บางคนก็ถามหนูว่า เอ๊เฮ็ดส่ำนี้อยู่อยู่บ่ก็อยู่อยู่ค่ะมันบ่ได้มีหยังหลายคันออกก็จับเข้าแล้วบ่ได้ยากปานนั้น
ทั้งหมดนี่พ่อแม่พันธุ์ของหนูนี่จักตัวนี่
ของหนูอยู่นี่ก็ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ประมาณ30กว่าโตค่ะ
30ตัว
ค่ะ
ปาดถูก หมด อาหารหมดเอียงหลายบ่เอา
ตกประมาณมื้อละสอบกว่าประมาณนี้ล่ะอ้ายสองมื้อสามสอบ
30ตัว ไอ้สองมือสามสอบหมายถึงหัวอาหารนั่นบ่
แม่นค่ะ
การเลี้ยงนกกระจอกเทศเนี่ยเขาต้องมีพื้นที่หลายบ่เนาะ
เลี้ยงนกกระจอกเทศคันแม่นมีพื้นที่มันก็ดีข้อหนึ่งคือนกมันได้แล่นเล่นแล้วมันก็โตไว คันบ่มีพื้นที่เลี้ยงได้บ่มันก็เลี้ยงได้ค่ะ แต่การเจริญเติบโตมันก็สิช้ากว่าไอ้พวกที่มีพื้นที่
ที่อยู่ในกล่องนี่คุณน้อง
นี่ ค่ะ
อายุหลายปานใดนี่
พวกตัวนี้ก็อยู่ประมาณ6 ปีแล้ว
6 ปี
ค่ะ
ให้ไข่ให้หยังได้แล้ว
ให้เบิดแล้วค่ะ
ชื่อพันธุ์หยังเขานี่ตัวนี้
อันนี้ข้อน้ำเงินค่ะ
คอน้ำเงิน สุดยอดอีหลี แล้วอันนั้นเด้ครับนะ
อันนี้ก็เป็นพวกนกรุ่น
นกรุ่น
ค่ะ นกรุ่นยังโตสองโตนี่คอกนี้ก็อยู่ประมาณปีน้อยๆค่ะ
เนี่ยนะ แสดงโอ้ใส่พื้นที่บ่หลายตัวนี้
ใช้พื้นที่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขอให้มีพื้นที่ในการวิ่งเล่นแหน่
พอได้ออกกำลังกายมันเถอะ
แม่นค่ะ
ยอดอีหลี ตัวหนึ่งเขาได้หนักจากกิโลเนี่ยเนาะ
ก็คันจั่งซี้ก็เป็นร้อยอยู่ค่ะอ้าย คันอาการจั่งซี้ก็ร้ายแหน่
100 โล
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเข้าใกล้บ่ได้ เข้าใกล้ได้อยู่ นี่อาการดุก็สิร้ายแหน่ แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังหนูอยู่กับนกอยู่ตลอด
คือเขาศึกษาพฤติกรรมแล้วมันเถอะ
ค่ะก็บ่ได้หยังก็ให้คอยระวังเอาคันจั่งซี้ก็บ่ได้ย้านดอก
อันนี้เขาขังตัวผู้กับตัวเมีย
ไม่ค่ะ อันนี้เป็นตัวผู้กับตัวผู้ อันนี้หนูรอจับคู่ตัวแม่หนูกำลังหาเมียให้อยู่ว่าสิเอาเมียคอกใดใส่ให้ดี
กำลังหาคู่ให้เขา
แม่นค่ะกำลังเบิ่งเชิงนกอะนะคะว่า เขาเก่งบ่ประมาณนี้ แต่เบิ่งอารมณ์แล้วคันให้หายสิหนูมักอยู่ ยิ่งฮ้ายยิ่งดี
เนี่ย
แม่นการผสมพันธุ์มันดี
คัน ให้จักหน่อยการผสมพันธุ์ดี
แม่นค่ะฮ้ายแหน่จักหน่อย
โอ้โห
คนสวย
อัน
ตรงนี้ก็อัด
หนูได้ตั้งชื่อบ่
หนูตั้งบ่ได้แหม นกมันหลายแฮงอ้าย ก็บอกตรงเลยตั้งบ่ได้ค่ะก็ตั้งได้อยู่เป็นบางโตตั้งไว้ถ้าตัวใดที่มันอยู่นำเฮานานๆจั่งซี้นะเฮาก็ได้ตั้งอยู่
รายได้ของเขาเป็นจั่งใดแน่น้องเลี้ยงนกกระจอกเทศมานี่
เลี้ยงนกกระจอกเทศรายได้ก็เป็นจั่งใดแหน่ คันตอนนี้ก็บ่ต่ำกว่าเดือนละแสนอยู่ค่ะบ่ได้ต่ำกว่านี้แล้วค่ะ
เดือนละแสน เฉพาะนกกระจอกเทศเนี่ยนะ
แม่นค่ะ
ป๊าดโธ่ก็เอาเรื่องกันได้อยู่นี่เนาะ
เอาล่ะเกษตรกรส่ำใดก็ดีเบิดค่ะขอให้ได้อยู่บ้านขอให้ได้อยู่กับคนที่เฮาฮักเนาะ อยู่จั่งใดก็ได้พอแบ่งปันกันไปได้ก็แบ่งปันกันไป ปลูกผักปลูกหญ้าไปช่วงนี้ก็มีแนวโน้มว่าสิปลูกหาอิหยังมาปลูกมาเลี้ยงมาเฮ็ดเสริมอยู่คือกันล่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มว่างแหน่แล้ว
ครับ
แม่น หนูก็สิหาแนวเฮ็ดไปเรื่อยๆปลูกต้นไม้คลายเครียดไป
กะว่ามันเป็นนั่นแหล่งอาหารเขานี่ล่ะ
แม่นค่ะปลูกข้าวโพดอันใดที่มันพอ ลดต้นทุนได้ก็เฮ็ดไป
อู้ญี่ปุ่นก็มี
แม่นค่ะ
อู้
เดินไปเบิ่งบ่
ป่ะเอาหลายขนาดเลย คิดว่าเฮามีนกกระจอกเทศหลายบ่ในภาคอีสาน
ก็หนูก็ถือว่าหนูก็ ในระดับหนึ่งก็ได้เอาบ่ได้บอกว่าหลายที่สุดดอกก็ในระดับหนึ่งก็พอมีให้เบิ่งให้ลูกค้าได้เบิ่งได้แยงอยู่คือกันล่ะค่ะ แม่น
ยอดเลย โอ้โหน้องเลี้ยงนกกระจอกเทศนี่ต้องมีการไปขออิหยังต้องนั่นบ่
จริงๆนกกระจอกเทศนี่บ่แม่นสัตว์ผิดกฎหมาย ลูกค้าเนี่ยต่อให้เราเป็นเกษตรกรบ่จำเป็นจะต้องไปขอใบอนุญาตเลยค่ะคือสามารถเลี้ยงได้เลย แม่น
คือสามารถเลี้ยงได้เลย
แม่น
บ่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
ว่ามีคนนั่นถามคอมเมนต์ถามเนาะว่ามันผิดกฎหมายบ่
มันผิดกฎหมายบ่
ก็เลี้ยงได้เลยนะครับ จังเพื่อมีคนอยากได้ตัวใหญ่ๆสิคุณน้อง
ค่ะ
หลายปานใด
เดี๋ยวนี้คันเป็นพ่อแม่หนูก็สิเปิดราคาไว้อยู่120,000ฮอด150,000ขนาดก็อยู่ที่บอดี้มัน
ตัวละหรือคู่
คู่ละ
คู่ละ
แม่นค่ะ
คู่ละ150,000
แม่นค่ะ
โอ้เคยมีคนซื้อไปบ่เป็นคู่
มีค่ะมีหลายอยู่คือกัน กับพ่อแม่ก็เปิดราคาไว้ตั้งแต่120,000ถึง150,000ก็แล้วแต่ขนาด body ว่า body ใหญ่ body น้อยเราก็เบิ่งโครงสร้างนกเอาให้ลูกค้าจั่งซี้นะคะ
เขาก็ต้องเบิ่งอีกว่ามันสมบูรณ์บ่จังซี่บ่
แม่นค่ะ เบิ่งความสมบูรณ์บางโตมันบ่สวยเราก็ขายราคาถูกลงมาแหน่แต่ว่าการผสมพันธุ์การหยังก็ดีคือกันน่ะค่ะบ่เป็นหยัง
โอ้
แต่ว่าเพียงแค่อาจจะขนบ่สวยโตบ่สวยอย่างตัวนี้เป็นตัวแม่สายพันธุ์คอแดง
คอแดง
ค่ะ สีก็สิต่างจากหมู่สีสวย สีสวยกว่าหมู่อันนี้ก็สิไข่แล้วล่ะ แต่ว่าสิไข่มื้อใดก็จักมื้อนี้บ่ฮู้นะเบิ่งอารมณ์แล้วน่าสิตอนแลงนี่น่าสิได้เก็บไข่ค่ะ
ใครอ่ะ
แม่น
เอ้าเสียดายพี่บ่ได้เห็นตอนเก็บไข่เนาะ
แม่น
<laughs> นกกระจอกเทศครับพี่น้อง ฟาร์มเฮาอยู่ไสกันเนาะ
อยู่ขอนแก่นค่ะ อยู่อำเภอพล
ครับ
ค่ะ บ้านชัยมงคล ตำบลเก้างิ้ว หรือคันใครมาหาแล้วบ่ฮู้ว่าอยู่หม้องใดนี่ให้ search Google เลยก็ได้ค่ะ Google Map มันก็สิขึ้น location อยู่เนาะโบวี่ฟาร์มนกกระจอกเทศก็ขึ้นค่ะ
เบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์โทรก็0913705400 ค่ะ
ครับนี่พามาชมฟาร์มนกกระจอกเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าบ่แม่นวิถีเกษตรก็เคยมาถ่ายแล้วโอ้ยอดเบิ่งพี่น้องคลิปละล้านพุ่นล่ะครับล้านกว่าล้านสองคนนี้น้อง
ค่ะ
ก็เลยมายามต่ออีกขี่รถผ่านก็เอาลองแวะมาเบิ่งโอ้บาทนี่หลายกว่าเก่าอีก
แวะมาเที่ยวมาหากัน
โอ้โหวันนี้นะครับผู้ใดอยากเลี้ยงอยากเบิ่งเนี่ยมาเยี่ยมชมฟาร์มก็ได้นะครับ มาด้วยตัวเองเนี่ยมาเบิ่งให้เห็นกับตานี่ ว่าเป็นจังไดมาดูเนาะ
ค่ะมาเบิ่งการพัฒนาการเนาะ
แล้วก็น้องบูบี้ก็มีหลายอย่างอะครับว่าแม่นมีแต่นกกระจอกเทศดอก
แม่น
มีอย่างกับแพะแคะ
แพะแคะ
กวาง
กวาง
แล้วก็เต่า
เต่า
เต่าอย่างกับเต่าอัน
หงส์คาปิบาร่า
โอ้โหหลายตัวนกเว้าได้อีก
ก็หลายอย่างอยู่ <laughs> นกขุนทอง แต่ขุนทองก็ต้องคันแม่นไผสิเลี้ยงก็มันสิต้องมีใบมีเอกสารนำแหน่ค่ะขุนทอง
ตัวคุณท้องกันนะ เอาอันนั้นก็ผิดบ่นะ
ถูกค่ะ แม่นค่ะ แม่นคัน
<laughs> โอ
สิเลี้ยงก็ซื้อหาตามซื้อนำฟาร์มเขาให้เขามีใบแหน่จั่งซี้เลี้ยงได้
้ ถ้าบ่ได้อยากได้เลขก็มาถามเอา
เป็นหยัง ค่ะ อยากได้เลขก็มาถามเอาเด้อค่ะคันลางเที่ยเข้ามาสวัสดีค่ะก็บ่แม่นเสียงคนเด้อค่ะ
<laughs> เสียงนก
เสียงนกค่ะ
เอาถ้าบ่ได้อยู่ใกล้ๆครับพาครอบครัวมา
ค่ะมาเที่ยว
เยี่ยมชมฟาร์มนี่ก็ได้มีสัตว์หลายๆอย่างครับว่ามันมีแต่นกกระจอกเทศอันเด็กหน่อยมาเบิ่งก็ได้นี่ผมว่าก็สวนสัตว์ย่อมๆเลยในเนี่ยน้องแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากดูท่านผู้ชมนี่ตัวหนึ่ง
ค่ะ อีกกรณีหนึ่งลางคนถามหนูคอกนี่ต้องดีบ่ต้องเฮ็ดมาตรฐานบ่หนูบอกเลยเด้อค่ะว่านกกระจอกเทศนี่บ่แม่นสัตว์ที่ดื้อขนาดนั้น โทษที่อันนี้พรีเซนต์ให้เบิ่งเด้ยุ่งสิ
<laughs> ก็คือเอาพอได้มากัน
อันนี้สิได้เฮ็ดใหม่ ค่ะพอได้กั้น
เขตของเขาซื่อ
มันสิเดินตามขอบแต่ถ้าถามว่าลางคนนี่เพิ่นเฮ็ดคอกลางเที่ยหนูไปส่งลูกค้านี่ลูกค้าเฮ็ดคอกเบิด ลางเจ้าเบิดเป็นแสนก็มี
ครับ
คันวิถีเกษตรจริงๆนี่หนูก็เฮ็ดธรรมดาเกษตรกรธรรมดาที่เพิ่นอยากเลี้ยงนี่เฮ็ดธรรมดาก็ได้ค่ะไม้ไผ่ตีก็ได้ง่ายๆค่ะแม่นค่ะลางสันหนูมีไม้ไผ่หนูก็ใช้ไม้ไผ่เพราะว่ามันใช้ได้โดนอยู่มีไม้ยูคาก็ใช้ไม้ยูคาก็ได้
ง่ายๆก็ได้คือน้องสารไว้นั่น คือความหมายก็คือหนูบอกว่าต้องไปลงทุนกับอีหัวเนี่ยหลายบันได
ลางเที่ย ค่ะค่อยๆค่ะ
พอได้กัน นั่นหมากันเอียงเข้าไปก็พอ
ค่ะแม่นที่จริงหมาก็ย้านนกคือกันล่ะค่ะ
เนาะมันก็ดีสู้ได้เนาะ
แม่น ลางเที่ยหมาก็เข้าไปนอนนำนกลูกค้าหลายคนก็ว่าอยู่บ้านหมาหลายหลายเดะ หลายเอาไปเอามา
ผูกมีกันจ้อย
เห็นแต่ซื้อ เห็นแต่ซื้อไปตื่ม
<laughs> โอ้โห
ก็บ่ได้หยังหลายนี่อาการมันโตมันหวง
ท่านผู้ชม
ตัวแม่มันก็สิร้ายแหน่อันนี้เรายืนห่างมันแหน่ก็บ่เป็นหยัง